บอสโจ ยมนิล สาวน้อยเพชรบ้านแพง โพสต์แบบนี้หมายถึงใครหรือเปล่า สวัสดีค่ะ แฟนคลับ FC ทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในตอนนี้เนาะ มื้อนี้แอดมินก็จะเอาประเด็นข่าวเด็ดประเด็นร้อนนะคะ ของทางวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลังจากที่ช่วงนี้เพิ่นกับมีกระแสค่ะพี่น้องค่ะ ล่าสุดค่ะมื้อนี้บอสโจได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์เฟซบุ๊กหมายความว่าจั่งซี้ คิดฮอดพ่อเด้ พ่อเป็นคนซื่อสัตย์ตรงฉินถูกผิด ควรบ่ควรชี้แนวทางสิ่งดีๆ ให้ลูกเจริญรอยตาม ขาดพ่อไปยอมรับเลยว่าขาดความอบอุ่นขึ้นหลาย คนบนฟ้ายังอยู่ในใจทุกเวลา ลูกชายหล่าคนนี้ยังดำรงสานเจตนารมณ์ของพ่อทุกลมหายใจ และจะสืบไปจนวายชีวา โพสต์นี้ก็เป็นโพสต์ของบอสโจนะคะพี่น้องที่โพสต์ถึงคุณพ่อสงกรานต์ นามวงศา ผู้ที่ก่อตั้งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง อยู่ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เกิดกระแสดราม่าเกี่ยวกับเรื่องของการรับสมัครนักร้องที่มาจากฝั่งทางต่างประเทศเนาะพี่น้อง นั่นก็คือทางประเทศลาว ซึ่งตอนนี้ก็เป็นกระแสถกเถียงกัน เหตุผลที่บ่รับเพราะสาเหตุอิหยัง เป็นหยังคือรับบ่ได้อิหยังประมาณนี้เนาะค่ะ บอสโจก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วก็ออกมาให้รายละเอียดแล้ว ซึ่งแอดมินเองก็ได้นำเสนอไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้เนาะ สำหรับท่านใดที่บ่ได้รับชมก็สามารถย้อนเข้าไปรับชมได้เนาะค่ะ เนาะ แอดมินจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะ มีคอมเมนต์เนาะค่ะ มาให้กำลังใจบอสโจ ความคิดเห็นแรกเนาะค่ะ บอสก็คือคนธรรมดา คือเฮาเจ้าข้อย ยามเหนื่อยยามท้อก็สิมีแหน่ละจ้า อดเอาเด้อพ่อโจ ถ้ามีหยังทำให้ท้อให้หายเหนื่อย นอนหลับสักเงียบ ตื่นขึ้นมาลุยงานต่อจ้า อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์จากแฟนคลับเนาะค่ะ มาคอมเมนต์ให้กำลังใจ ส่งพลังบวกให้กับบอสโจ อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะพี่น้อง สู้ๆเด้อบอส เข้าใจหัวอกลูกชายคนเล็กที่ถูกคนโตดูถูกประมาทไว้ บอสพูดถูกว่าลูกสามคนรักเท่ากันให้เท่ากัน คำพูดนี้คงเติมเต็มส่วนที่ยังขาดหายไปในอดีตตลอดมา อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ให้เปรียบเทียบเนาะค่ะพี่น้อง เกี่ยวกับปัญหาในครอบครัวของแต่ละครอบครัวเนาะ เพิ่นก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็น และก็แสดงความห่วงใยบอสโจนั่นเอง อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ สู้ๆครับ ยามเหนื่อยยามท้อ แต่ก่อนเคยมีพ่อคอยปรึกษาเป็นอันดับแรก ทุกมื้อนี้หลายอย่างบอสต้องตัดสินใจเองในหลายๆเรื่อง แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีด้วยบารมีของพ่อสงกรานต์ครับ อันนี้ก็เป็นแฟนคลับเช่นเดียวกันค่ะพี่น้อง มาให้กำลังใจบอสโจ จริงๆบอสโจก็ คิดในสิ่งที่ดีแล้วก็เฮ็ดในสิ่งที่ดีเนาะค่ะพี่น้องก็บ่แปลกใจว่าแฟนคลับเพิ่นได้มาคอมเมนต์ให้กำลังใจ เพราะว่าบอสโจก็เปรียบเสมือนผู้สร้างค่ะ สร้างศิลปินที่โด่งดังมาก็เยอะเช่นเดียวกันเนาะ แล้วก็ถือว่าเป็นเจ้าพ่อคอนเทนต์สายหมอลำเป็นเจ้าแรกๆนะคะ ลุย YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage การตลาดแบบออนไลน์แบบบ่ได้ลงทุนอีหยังมากมายค่ะ ใช้แค่สื่อออนไลน์ที่เขามีให้ บอสโจก็เป็นผู้บุกเบิก ซึ่งหลายวงก็ได้นำมาเฮ็ดแล้วก็ประสบความสำเร็จหลายหลายวงเลยค่ะ ที่เอาโซเชียลเข้ามาซอย หลังจากนั้นค่ะ บอสก็ได้โพสต์เป็นข้อความที่อาจจะบอกนัยสำคัญ ใจความว่าจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้อง มือผู้ให้สูงกว่ามือผู้รับ คิดดีทำดีเห็นไหมล่ะ มีแต่เจริญเจริญขึ้น ทำไม่ดีผลลัพธ์จะเจริญได้ไง วงเล็บคำตอบชีวิต อันนี้กะเป็นการให้ข้อคิดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์คำพูดนี้แหละที่ผู้บริหารสมองเพชรอย่างบอสโจสอนกับลูกวงเสมอ นึกถึงวันที่วงสาวน้อยเกือบจะยุบวง แต่เพราะผู้นำที่มีวิสัยทัศน์มองด้านไกล มีคุณธรรม ได้ประคองจนมาประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในเวลาไม่กี่ปี สุดยอดจริงๆ เพราะเฝ้าติดตามบอสโจมาตลอด เป็นผู้ให้เสมอมา และคิดดีทำดีตลอด จนเป็นที่รักใคร่ของทุกคนในวงและเพื่อนฝูงมากมาย ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ขอปรบมือให้กำลังใจครับ อันนี้ก็เป็นแฟนคลับ FC แล้วค่ะที่ติดตามบอสโจมาตั้งแต่ช่วงที่เข้ามาบริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงใหม่ๆ ก็ถือว่าเพิ่นได้ติดตามมานานแล้วก็ได้รู้ถึงปัญหาทุกอย่างเนาะที่เกิดขึ้นภายในองค์กร แต่ละวิกฤต แต่ละช่วง แต่ละปี แต่ละฤดูกาล มื้อนี้บอสโจก็โพสต์หลายพอสมควรค่ะพี่น้อง เกี่ยวกับการให้ข้อคิดต่างๆเนาะแอดมินก็ได้ขออนุญาตหยิบยกมาแล้วก็มาสรุปให้กับแฟนคลับ FC ได้รับทราบสำหรับท่านใดที่มาเบิ่งย้อนหลัง หรือว่ายังบ่ทันได้เห็นโพสต์เนาะค่ะหรือว่าจะสามารถแสดงความคิดเห็นได้เนาะโพสต์นี้เช่นเดียวกันค่ะ โพสต์ต่อมาเนาะไม่ต้องใส่ร้ายป้ายสีอะไรหรอก ดูที่ผลงานการกระทำผลลัพธ์และคำตอบ ทั้งอดีตและในวันข้างหน้า คิดดีทำดีชีวิตและองค์กรมันก็จะเจริญ และเจริญต่อไปยิ่งยิ่งด้วย อันนี้ถูกต้องเลยค่ะบอสโจ อันนี้แอดมินเห็นด้วยเนาะ การใส่ร้ายป้ายสี มันก็บ่ได้มีประโยชน์หยังทั้งสองฝ่ายเนาะค่ะพี่น้อง ทั้งฝ่ายที่ถูกใส่ร้ายหรือฝ่ายคนที่ใส่ร้ายนั่นเอง ผลกระทบมันก็จะตกอยู่กับคนที่คิดเช่นเดียวกัน ทางที่ดีก็คือการสร้างสรรค์ผลงานที่ดี ตอบโจทย์แฟนคลับ FC เคารพ FC แล้วก็ให้เกียรติ เปิดโอกาสให้ FC แสดงความคิดเห็นต่างๆ นานาให้คำแนะนำ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เราบอสโจกับเป็นคนที่ทำให้เจ้าของเหมือนกับเป็นน้ำที่ยังไม่เต็มแก้วนะคะพี่น้องพร้อมที่จะรับเรื่องใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ เข้ามาเรื่อยๆ อันผู้ใดที่ติดตามเพิ่นก็จะรู้ตรงนี้เนาะ แล้วก็นิสัยบอสโจก็จะเป็นคนที่ลุยๆบ่ได้คิดเล็กคิดน้อยอีหยังค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับแฟนคลับท่านใดเนาะอยากจะให้กำลังใจบอสโจก็สามารถเข้าไปให้กำลังใจได้ที่แฟนเพจหรือว่าจะให้กำลังใจบอสโจผ่านช่องทางนี้ก็ได้ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามา หรือว่าจะกดไลค์กดแชร์เนาะสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบคอนเทนต์หรือว่าข่าวสารเกี่ยวกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือว่าจะเป็นน้องอุ๋งอิ๋งเอง หรือว่าศิลปินภายในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงแอดมินก็จะเอาคลิปและก็ข่าวสารต่างๆ ของทางวงเนาะมาอัปเดตให้กับแฟนคลับ FC ได้ติดตามและก็รับชม เพราะว่าเราได้เข้ามาร่วมกันติดตาม เราก็จะช่วยกันเชียร์แล้วก็สนับสนุน แฟนคลับสาวน้อยก็เป็นแฟนคลับที่น่ารักเนาะค่ะ รักแล้วก็เหนียวแน่น แล้วก็เป็นแฟนคลับที่ดูยิ่งใหญ่ เพราะว่าเวลามีคอนเทนต์ มีคลิป FC ก็จะช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ช่วยกันดัน ทุกโพสต์หรือว่าทุกคลิปเกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็จะมีกระแสอยู่ตลอดเวลาค่ะแอดมินก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและก็รับชมเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนแล้วพ้อกันในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ
ไลฟ์สดแบบใดแบบใดพี่น้องกับทักมาคือกันบางคน FC ไปคอมเมนต์ว่าให้ผมมาทัวร์ลงให้หรือคำเว้าของคนในบ้านผมแล้วก็ผมก็บ่เข้าใจเนาะตั้งเทียจักสิให้ว่าจังไดหรือเพิ่นอยากเอาวงไอเพิ่นอยากเอาไปปั้นก็แล้วแต่ไอเพิ่นครับ ผมบ่ได้ว่าครับบ่ได้ว่าบ่ได้มีส่วนสิมาอิจฉาผู้ใดทั้งสิ้นครับ แต่ว่าเหตุใจใดก็คือ ที่เรามองว่าในจุดนี้ก็คือ มันหลายกันตอนครับหลายอะไรเนี่ยถ้าพลาดมากครับ ถ้าพลาดมาวงสาวน้อยเพชรแพงนะครับ เจอบ่ได้ครับ กลัวที่สร้างชื่อเสียงมาขนาดนี้แล้วบ่ให้คนมาทำไล่โดย เดี๋ยวเขาทางคนที่บ่หวังดีกับวงครับเราต้อง save นะครับ save องค์กร save สาวน้อยครับ ยิ่งจังไงปล่อยไฟทักมานี่เพิ่นก็บอกแล้ววงนี้เคยโดนมาแล้ววงขนาดบ่มีโซเชียลในตอนนั้นเด้ครับยิ่งหมอลำสาวน้อยบัดนี้ยิ่งโซเชียลแห้งอยู่แล้วครับ จากในส่วนของน้องอีกกรณีหนึ่งก็คือเอาตรงๆที่พูดกันไว้กับน้องก็คือเอาอีว่าก็คือแค่มาออกรายการแมวล่าเนาะ จังน้องเพิ่นก็แค่มาออกรายการแมวล่าก็แค่นั้นครับ ซ้ำงวดหนึ่งกับจันลอยนี่ตัวนี้ ซ้ำจันลอยมางวดที่แล้วมาขออยู่ที่ว่าก็คือมาซอยช่วงโควิดอย่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่มีงวดค่ารถค่าล่า ผมก็เลยว่าอ้ายคันนั้นคือมา ก็ คือมาแค่ช่วงนี้ช่วงเปิดวงผมบ่ได้ไหนว่าก็คือมาแค่ช่วงที่ว่าแมวล่าในช่วงนั้นพออยากอยู่ต่อพอบ่ได้ไปต่อกลายเป็นผมเป็นคนผิดอีกแล้วบัดนี้เอ้า อีหยังวะ
อีก300 เมตรใช้ช่องทางขวาเพื่อตามป้ายถนนหมายเลข 7 ชลบุรี
แม่นครับผู้ใดสิเอา ผู้ใดสิรับหรือผู้ใดสินั่นหรือเพิ่นไปเฮ็ดกระดาษถูกต้องอิหยังก็แล้วแต่เพิ่นครับเฮาบ่ได้ว่ากันแต่ว่าก็คือจังเห็นบ่ จังอ่านของความพี่ปล่อยฝ่ายทางมานี่โอ้ยากอยู่ครับหลายขั้นตอนแล้วก็หลายๆคนที่ผมปรึกษานะที่ปรึกษาผมก็มีไหมทนายวงประจำวงผมก็มีไหม มันมี นะครับผมตัดสินโดยพลการตอนนี้ไม่ได้นะครับเรื่องทุกเรื่องผมบอกไว้เลยครับ
3608
เรื่องไหนที่แบบว่าสำคัญนี่ยิ่งแบบต้องรัดกุมเลยต้องใส่เวลาในการที่จะต้องนั่นครับ อย่าคือยัง ไม่ภาพเล่ากระซีน ไปเห็นแล้วก็ถ่าย ยอดวิวหลายบ่ว่ามีช่วงมีกระแสบ่ได้มองถึงเงิน ข้อกฎหมายกฎระเบียบอันนี้แหละมั้งเพิ่นก็สิบ่ได้คิดถึงจุดนี้แหละครับ แม่ก็ได้ พี่ลำพันธ์แหละครับ พี่ลำพันธ์ คุยกันแล้วมั้งว่าผมโทรหาเล่าว่ารับเด้ บอกยากอยู่ครับ นั่งเทียเฮาเว้าฉันเว้าแห้งกันไปละอิจฉาที่อันนั้นนี่ไปก็สิบ่แม่นเด้แต่ถ้าพูดถึงว่าคุณภาพการร้องน้องถ้าเปรียบถึงนะผมก็ยังบ่ทันได้ปานใดดอกครับ สมแม่นออดิชั่นก็บ่ทันได้ผ่านสลับสายตาผมนี่
500 เมตรเลี้ยวซ้าย
แม่นบ่ล่ะครับครูก็ยังเพิ่นก็เบิ่งอยู่เนาะ ผมก็เบิ่งอยู่แหม แต่คนเฮาเนาะซุมื้อนี้บ่ได้ว่ากันครับแต่สิ่งที่เราเล็งเห็นสิ่งที่เฮาบ่ได้แตะต้องกันนี่ก็คือเนี่ย ผม เรื่องมันบ่อยากมันหลายอย่างหลายแนวครับเรื่องกฎหมายที่ผมว่านี่แหละกฎหมายแรงงานอะไรต่าง กระดาษทำงานกระดาษนี่โอ้หลายอย่างหลายแนว เอามาตุ่มกันเอาลูกสาวเฮาเนี่ยอุ๋งอิ๋งเนี่ยกับเอาทีมงานสาวน้อยเพชรแพงเฮาเนี่ย ให้เฮงให้เฮงให้ดังให้ดังให้ปังให้ปัง ตัว ผมสู้กันเนอะตัว FC สาวน้อยเป็นแพงเฮานี่
อีก 300 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ท่ากระบอกซอย 2
พ่อโจยิ้มแน่